สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ก็มารีวิวนะครับ เป็นโรตารี่นะครับ ตัวนี้เป็นของ Super Bat นะครับ อ่าไซส์รถนะครับ อ่าสามสี่สามหกสี่สิบนะครับ แรงตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ เป็นของใหม่ครับ อ่าสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ พร้อมลุยครับ ตัวนี้มีรับประกันนะครับ โรงงาน หกเดือน อ่าสภาพสวยนะครับ ใส่รถนี่แข็งแรงทนทานครับตัวนี้ นะครับ เป็นของใหม่นะครับ มีย้อยปันให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทครับ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศครับ ราคา สี่หมื่นสี่พัน บาท ผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ฝากกดติดตามนะครับ อ่า ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรกเตอร์ แล้วก็ Facebook นะครับภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ